คุณมายุรีช่วยประดิษฐ์ชุดมายุราพิรมสวยหวานแววคุณอ่อนอุสาอังสุธิตคุณพิมพ์พจีริ <I 've S 1> มซี <Even> today, แพทย์หญิงสมศรีรัตนประสาทพรคุณสุรีศารีเศรษฐนินคุณบางออนละมียด,ดี คุณเต็มดวงเตชรัตนประเสริฐคุณธนิษฐานโปลิธาโนคุณพัชรีมูโซคุณนิรมนซากเกอร์คุณชวีวรรณวันเมือนคุณเรือวันเทวัวยคุณกัลยาจันเพ็ญ คุณธันวัยอมรีกุลคุณพิยณณชยาสะขาวคุณจิตราวงยูคุณศิวพรรัตนาโกมลคุณสุจิตราปาลีวงค์คุณบุญยพรกรีน

ตัวกระโปรงทั้งผ้าไหมสองเส้นและสามเส้นจากไทยแลนด์คุณปานิกาวรบุญสิริรองมิสไทยแลนด์เวิด์ปี2010ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนเดินแบบ ท o อปเวิ d ์โมเดลปี2013สำเร็จการศึกษาจากศิลปากรโบราณคดีภาษาฝรั่งเศสปนิกายที่สองมิสไทแลนด์เวิล first running up นะถ้วยโลกเด็กไท That city that never sleeps To find that king of the hill I want to be a part of it, New York, New York. These vagabonds are longing to stray right through the very heart of it, New York, New York. I want to wake up in that city. Never sleeps to find that king of the hill, top of the heap, these little towns i are melting away. กงศูนย์ใหญ่นะคะขอเชิญท่านกงศูนย์ใหญ่นะคะมอบของที่ระลึกให้กับนางแบบกิติมศักดิ์ในคืนนี้ด้วยค่ะ So เรียนเชิญท่านกรงสุนใหญ่รัศมีจีตท่านบนเิทีเลยค่ะ คุณพิมพ์พจีแรมซี่คุณสมศรีรัตนประสาทอร รีสีเศษฐนิน wow. Wow. คุณบางอ่อนละเมียด,ดี ดวงเตชะรัตนประเสริฐคุณคณิฐา,า,านโพลิธาโน่ คุณพัชรีมูโซคุณนิรมนซักเกอร์ วีวันขวัญเมืองคุณเคอวันชาวัย ยาจาันเทน,ค,นรรคุณภัยลินคำศิริคุณธันวาไลอมรีกุล พิทยาสขาวคุณจิตราวองอยู่คุณสิวาพรรัตนโกมล ุณสุจิตราปาลีวงบุณบุญญาพรกรีน